อยากลดน้ำหนักโดยวิธีเร่งด่วนแล้วสิ่งที่เรานึกถึงก็คืออันดับแรกก็คือยาลดน้ำหนักจริงไหมคะยาลดน้ำหนักนะคะเป็นตัวช่วยที่ง่ายแล้วก็ได้ผลมากที่สุด แต่นะคะมันก็มีผลข้างเคียงที่ หูร้ายแรงเหมือนกันนะคะผลข้างเคียงข้อที่หนึ่งก็คือ มักจะมีอาการปากแห้งคอแห้งนะคะเพราะ ใส่ยาจิตเวชไปด้วยค่ะข้อที่สองผลข้างเคียงข้อที่สองก็คือมักจะมีอาการใจสั่น เพราะยาใส่ยาไทรอยด์ไปด้วยค่ะ ผลข้างเคียงข้อที่สาม ปัสสาวะบ่อยมาก เพราะเขาใส่ยาขับปัสสาวะเข้าไปด้วยค่ะ นะคะสิ่งที่เราต้องการเอาออกก็คือไขมันสะสมจริงไหมคะแต่ เมื่อไหร่ที่เรากินยาลดน้ำหนักนะคะเรามักจะปัสสาวะบ่อยนะคะ เลยทำให้น้ำหนักเราลงเยอะแต่สิ่งที่ ร่างกายเราออกก็คือน้ำไม่ใช่ไขมันที่เราต้องการเอาออก ข้อที่สี่นะคะขับถ่าย ผิดปกตินะคะ ขับถ่ายผิดปกตินะคะเคลมว่าดักเคลมว่าดักไขมันได้นะคะซึ่ง ที่จริงแล้วไม่มีประโยชน์เลยที่ห้าอันนี้อันตรายสุดๆเลยค่ะก็คือ เมื่อทานแล้วเราจะไม่หิวอาจทำให้เราหัวใจวายได้นะคะวายเฉียบพลันได้ตามข่าวต่างๆที่เราได้ยินกัน นะคะ ปัญหาของพวกเราคือเราไม่ได้อยากต้องการ ใช้ยาลดน้ำหนักนี้ไปตลอดชีวิตจริงไหมคะเต๋าก็ไม่ได้อยากใช้ยาลดน้ำหนักนี้ไปตลอดชีวิตอยากลดแบบวิธีไหนก็ได้ที่วิธีธรรมชาติแล้วก็ลดไขมันได้สัดส่วนดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นอยากลดแบบเนี้ยมันมีไหมในโลกนี้นะคะแต่ก็เลยไปเจอคอร์สคอร์สหนึ่งค่ะ ชื่อคอร์สว่าลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิต แล้วก็คอร์สนี้เป็นคุณหมอด้วยที่สอนนะคะมันก็เลยทำให้เต๋า บึ้งใจค่ะแล้วก็สมัครเข้าไปเรียนคอร์สคอร์สนี้แล้วก็ไม่ได้เรียนฟรีนะคะเสียเงินนะคะแต่นะคะสิ่งที่เราเต๋ากับ ได้มานะคะ มากกว่าเงินที่เราเสียไปด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าคุณหมอให้เยอะมาก ทุกวันนี้เต๋ายังขอบคุณคุณหมอ ทุกทุกวันนะคะอันดับแรกคุณที่ได้ในการเรียนคอร์สคอร์สนี้ก็คือสุขภาพดีมาอันดับแรกข้อที่สองก็คือสัดส่วนไขมัน ออกไปนะคะรูปร่างดีขึ้น แล้วก็ดูหน้าเด็กลงอ่อนเยาว์ลงนะคะสุขภาพดีขึ้นร่างกายของตัวเองจริงๆแล้วต้องการอะไรต้องการสารอาหารประเภทไหน แล้วกินแบบไหนถึงจะไม่อ้วนอีกนะคะถึงจะอ้วน ร้อยครั้งก็สามารถที่จะ ลดได้ร้อยครั้งเพราะว่าเรารู้จักร่างกายของเรามากพอว่าร่างกายเราต้องการอะไรจริงๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับใช้ในชีวิตประจำวันเราได้อย่างมีความสุขนะคะสามารถที่จะซื้อ อาหารตามเซเว่นก็สามารถที่จะลดได้ ซื้ออาหารตามสั่งก็จะสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ ซื้ออาหารตามตลาดนัดก็สามารถที่จะลดหุ่นได้ หรือทำอาหารกินเองก็สามารถที่จะลดน้ำหนักได้ อันนี้มันว้าวสุดๆ แล้วก็นะคะแถมด้วยไม่ต้องนับแคลอรี่ค่ะ ไม่ชอบออกกำลังกายหนักๆ ก็สามารถที่จะลดได้ ออกกำลังกายแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีก็สามารถที่จะลดไขมันสัดส่วนที่เราต้องการเอาออกไปได้ค่ะนะคะ สุขภาพเราดีก่อน หลังจากนั้นถ้าสุขภาพเราดีแล้ว ไขมันที่เราสะสมมานาน มันก็จะทยอยออกไปค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายด้วยนิดๆหน่อยๆ สม่ำเสมอ สิบถึงสิบห้า นาทีพอไม่ต้องถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ มันหนักเกินไปที่ร่างกายเราจะรับได้นะคะ ไม่มีใครไม่รักสุขภาพจริงไหมคะ ไม่มีใครไม่อยากสุขภาพดี แต่สิ่งที่เราทำเมื่อก่อนมันทำเยอะมากเกินไป เราคิดว่าต้องออกกำลังกายเยอะๆ เรากินน้อยๆ ถึงจะลดน้ำหนักได้ แต่ที่จริงแล้วทุกวันนี้เต๋าทำฝั่งตรงข้ามหมดเลย ฉีกทุกกฎในการลดน้ำหนักครั้งนี้หมดเลยค่ะ กินเยอะมาก ออกกำลังกายนิดเดียวก็สามารถที่จะลดน้ำหนักได้ แล้วก็ปัญหาที่บอกว่าเราไม่มีวินัย เราไม่เก่ง เราชอบกินจุกจิกแต่ละวัน เราไม่จริงแล้วมันมีฮอร์โมนฮอร์โมนหนึ่งที่ซ่อนอยู่ที่เราไม่รู้ว่าฮอร์โมนตัวเนี้ยที่ทำให้เรากินจุกจิก แล้วก็อาหารประเภทไหนที่เรากินเข้าไปแล้วทำให้เราไปกระตุ้นฮอร์โมนตัวนี้แล้วทำให้เราหิวบ่อยๆนะคะ เราไม่รู้แค่เรารู้อ้วนร้อยครั้งก็สามารถลดได้ร้อยครั้ง เมื่อเรารู้ว่าร่างกายที่แท้จริงแล้วเราต้องการอะไรนะคะ แล้วก็มีคอร์สสอนนะคะ คอร์สปิดนะคะ ซึ่งนะคะปกติแล้วราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ตอนนี้นะคะลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แล้วเจอกันในคอร์สค่ะ สวัสดีค่ะ